โอเคครับก็เนื่องจากเป็นเกมใหญ่เกมแรกหลังจากเราก็เรียกอะไรปิดฤดูกาลแล้วก็มาเจอเกมใหญ่ในช่วงนัดเปิดฤดูกาลเลยอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆอย่างอาจจะยังไม่ลงตัวเงี้ยแต่ว่าต้องก็ต้องชมเชยเด็กที่ สร้างความกดดันให้กับเจ้าบ้านได้ตลอด เจ็ดสิบ นาทีนะก็โอเคเราเราสามารถรับมือได้ดีแล้วก็ สร้างโอกาสได้ได้เหมือนกันในจังหวะสองลูกที่มีโอกาสที่จะขึ้นนำเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วก็โอเคมาเสียประตูจากช่วงจังหวะที่เซนเตอร์อีกตัวหนึ่งเจ็บ ซึ่งเป็นตัวสูงใหญ่ที่เราพยายามที่จะ ปิดลูกกลางอากาศของคู่ต่อสู้ซึ่งมันก็อาจจะเป็นช่องโหว่ตรงนั้นก็เลยทำให้ให้ให้เป็นลูกแรกที่เราเสียประตูจากลูกคอร์เนอร์ซึ่งเราก็พยายามป้องกันมาอย่างดีอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเซนเตอร์แบ็กเราตัวจริงอ่ะ เจ็บตั้งแต่อีกอีกคนหนึ่งอ่ะซึ่งเป็นตัวหลักอ่ะเจ็บตั้งแต่ก่อนก่อนมาที่นี่มันทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนเซนเตอร์แบ็กเล่นทำให้ในมานั่งสำรองเราเหลือเซนเตอร์แบ็กตัวเล็ก อีกตัวเดียวเท่านั้นเองซึ่งมันก็ทำให้การป้องกันลูกกลางอากาศอาจจะมีปัญหานิดหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ก็สามารถ รับมือได้ดีกับ ในสถานการณ์ที่ที่เจอขึ้นจริงๆสกอร์ไม่น่าไม่น่าห่างขนาดนี้เพราะว่า พอเราโดนลูกแรกเราก็ต้องต้องเสี่ยงแล้วเพราะเป็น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 เหมือน น็อกเอาท์แล้วอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เกมมันเปิดแล้วก็ ก็เข้าทางเจ้าบ้านซึ่งคุณภาพค่อนข้างคับแก้วอยู่แล้วก็ก็ทำให้เขาได้ประตูที่สองที่สามซึ่งจริงๆมันก็ก็ดูสกอร์อาจจะห่างแต่จริงๆเราเราคิดว่าเรา <coughs> ทำได้ดีนะครับในในเจ็ดสิบนาที